สะพานผี สวัสดีครับผมชื่อยุทธ ผมมีประสบการณ์หลอนเรื่องสั้นๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้ว วันนั้นผมได้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เป็นสะพานไม้เก่า ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของผมมากนัก ผมกับเพื่อนชอบพากันไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นประจำ วันนั้นผมกับเพื่อนที่ไปด้วยกัน ได้พากันนั่งล้อมวงเล่าเรื่องผีของแต่ละคน ที่ได้พบเจอหรือได้ยินได้ฟังมา ช่วงนั้นเวลาเกือบ6 โมงเย็น คนที่ไปเที่ยวก็ทยอยกลับ บางคนก็รอถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดิน ผมกับเพื่อนอีก5 คนก็นั่งเล่าเรื่องผีไปเรื่อยๆ เรื่องราวของแต่ละคนน่ากลัวมาก พอเพื่อนทุกคนเล่าจบก็เหลือผมเป็นคนสุดท้าย ช่วงนั้นเวลาเกือบ1 ทุ่มเข้าไปแล้ว บรรยากาศวังเวงสุดๆ พอผมกำลังจะเริ่มเล่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เสียงนั้นเหมือนเสียงคนเดินเหยียบไม้ พวกเราทั้ง6 คนก็หันมองที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไร เพื่อนในกลุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า สงสัยเป็นคนที่ยังไม่กลับบ้านเหมือนกันกับเราละมั้ง พอเพื่อนพูดจบพวกเราก็หันมองดูบริเวณโดยรอบ บริเวณโดยรอบเงียบสนิท ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียว พอเห็นเช่นนั้นพวกเราทั้ง6 คนก็ถึงกับขนลุก เพราะเราทั้ง6 คนนั่งล้อมวงกันอยู่ ไม่มีใครได้ลุกขึ้นเดินแล้วเสียงมาจากไหน ผมจึงมองไปรอบๆอีกครั้งก็ไม่เห็นใครอยู่แถวนั้น ผมหันไปมองหน้าเพื่อนแล้วถามว่า กลับดีไหม เพื่อนทุกคนมองหน้ากัน แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า เอ็งมาเล่าต่อให้จบก่อน เพราะเหลือแค่เอ็งคนเดียว เอ็งเล่าเสร็จแล้วเราค่อยกลับ คงไม่มีอะไรหรอกนาคงเป็นแค่เสียงไม้ลั่นนั่นแหละ แล้วผมก็นั่งเล่าประสบการณ์ของผมที่ได้พบเจอมา ให้กับเพื่อนได้รับฟัง พอผมเล่าจบทุกคนก็เตรียมตัวกลับ ในระหว่างที่เดินอยู่บนสะพาน เราทั้ง6 คนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามหลังมา เราหันกลับไปมองพร้อมกัน ภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ เราทั้ง6 คนมองหน้ากัน ด้วยความแปลกใจเพราะเราคิดว่าเราเป็นชุดสุดท้าย แล้วผู้หญิงคนนี้มาจากไหน เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นใครเลย ผู้หญิงคนนั้นเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษ พอเห็นหญิงสาวจึงคิดที่จะรอให้เธอเดินเข้ามาถึง แล้วค่อยเดินออกจากสะพานไปพร้อมกัน ในระหว่างนั้นเพื่อนคนที่ยืนอยู่หน้าสุด ก็ทำท่าเหมือนกลัวอะไรบางอย่างและออกวิ่งอย่างเร็ว เพื่อนทุกคนถึงกับงงในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อนคนนั้นวิ่งไปได้สักพักก็หันกลับมาแล้วชี้นิ้วไปยังผู้หญิงคนนั้น เราทุกคนหันมองตาม ภาพที่เห็นทำเอาหัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่เท้า ภาพนั้นก็คือ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นขาวซีด ดวงตาลึกโบไม่มีทั้งตาดำและตาขาว นิ้วยาวลงไปถึงพื้น ปากข้างหนึ่งฉีกกว้างไปถึงหู สยะยิ้มเห็นฟันแหลมคม พอเห็นเช่นนั้นเราทั้งหมดก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิต พอมาถึงรถก็รีบกระโดดขึ้นรถแล้วก็รีบขับกลับบ้านในทันที ตอนนั้นมีเพื่อนบางคนหันหลังกลับไปดูในขณะที่วิ่ง เพื่อนคนนั้นบอกว่าผู้หญิงคนนั้นวิ่งตามหลังมา แต่สิ่งที่ทำให้ช็อกอีกครั้งก็คือ ลิ้นของเธอยืดยาวออกมา เธอวิ่งเหมือนกระโดดโดยใช้แค่ปลายเท้าจิกพื้น หลังจากนั้นพวกเราทั้งหกก็ไม่เคยไปเที่ยวสถานที่แห่งนั้นอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ